เกาหลีเดือด ศพเกาหลีเกลื่อนวัดเขมร รัฐบาลยังกล้าพูดว่าไม่เกี่ยวอาชญากรรม เรื่องนี้มันเกินคำว่าอาชญากรรมธรรมดาแล้วจริงๆ ค่ะ เสียงข่าวจากเกาหลีใต้ดังขึ้นทั่วโซเชียล รายงานว่าพบศพชาวเกาหลีหลายศพในกัมพูชา ประเทศที่เคยถูกยกให้เป็นสวรรค์ของนักลงทุนต่างชาติ แต่ตอนนี้กลายเป็นสุสานของคนต่างชาติไปแล้วค่ะ สำนักข่าว SBS ของเกาหลีใต้รายงานว่า ในวัดแห่งหนึ่งกลางกรุงพนมเปญพบศพชาวเกาหลีเพิ่มอีกหลายราย บางคนเป็นนักศึกษา บางคนเป็นคนทำงานที่ถูกหลอกให้ไปทำงาน สุดท้ายต้องจบชีวิตในดินแดนที่พวกเขาเชื่อว่าจะให้โอกาส แต่ที่เจ็บปวดกว่านั้นคือ หนึ่งในศพที่พบมีรายงานว่าเป็นคนของขบวนการที่มีหน้าที่ล่อลวงชาวเกาหลีมาส่งต่อให้แก๊งอาชญากรในกัมพูชาเอง พูดง่ายๆ คือ คนเกาหลีก็โดนคนเกาหลีขายให้ขบวนการ ในประเทศที่รัฐบาลบอกว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ แค่ป่วยตายเฉยๆ ฟังแค่นี้ก็ขนลุกแล้วค่ะ แต่ยังไม่จบ เพราะทีมข่าวเกาหลีตามไปถึงคาสิโน โรงแรมที่ชายวัย 50 ปี ชาวเกาหลีอีกคน ถูกพบเป็นศพในห้องพัก พร้อมจดหมายสั้นๆว่า ขอโทษ ไม่มีร่องรอยการฆาตกรรม แต่คำถามคือ เขาตายเพราะใคร หรือเพราะระบบที่ปล่อยให้เขาอยู่ในเมืองที่เต็มไปด้วยแก๊งอาชญากรจีนเขมร พอคดีมันแดงขึ้น ทางการกัมพูชาก็รีบพูดเลยค่ะว่า ไม่เกี่ยวกับอาชญากรรมนะ เป็นโรคตายเอง เอ้า แล้วทำไมถึงมีศพเกาหลีเกลื่อนวัดขนาดนั้นล่ะคะ วัดหนึ่งมีถึงสี่ศพ ไม่มีญาติ ไม่มีการส่งกลับบ้าน มีแต่คำตอบเย็นชา ตายเพราะป่วย เหมือนเขากำลังพยายามกลบอะไรบางอย่างอยู่ ไม่ใช่แค่เรื่องฆาตกรรมค่ะ ทีมข่าวยังขุดเจอคดีหญิงวัย 60 ถูกฆ่าที่เกาหลี และพบว่าเบื้องหลังคือขบวนการลงทุนจากกัมพูชา มีการตั้งบริษัทยาหลอกลวง และบริษัททองคำปลอม ใช้ตึก 10 ชั้นในพนมเปญเป็นฐานบัญชาการ หลอกคนทั่วเอเชีย สูญเงินกว่า 5,000 ล้านบาท สุดท้ายคนหนึ่งถูกฆ่า อีกคนหนี แต่จุดเริ่มต้นทั้งหมดมันคือกัมพูชา ประเทศที่เต็มไปด้วยคำว่า เราไม่รู้ เราไม่เห็น และยังไม่พออีกค่ะ สำนักข่าวเดียวกันยังเจออีกว่าบริษัทที่ชื่อ Prince Group กลุ่มทุนใหญ่ในกัมพูชา ที่โดนสหรัฐและอังกฤษคว่ำบาตรฐาน ฟอกเงิน ค้ามนุษย์ สแกมออนไลน์ กลับมาเปิดสำนักงานในกรุงโซลแบบหน้าตาเฉย แถมยังจัดงานลงทุนอสังหาริมทรัพย์ในกัมพูชา ให้คนเกาหลีมาซื้อฝันเพิ่มอีกต่างหาก จะเรียกว่าหลอกรอบสองก็ไม่ผิดค่ะ ตอนนี้ชาวเกาหลีในโลกออนไลน์เดือดมากกับประเทศกัมพูชา ประเทศที่เต็มไปด้วยการหลอกลวง และวันนี้เราจะมาฟังคอมเมนต์ชาวเกาหลีกันค่ะ ว่าเขาว่ายังไงกันบ้าง ถ้าโฆษณามาขัดจังหวะ เปลี่ยนมาใช้ Flash Premium กันดีกว่า YouTube Premium เพียง 89 บาทต่อเดือน จากปกติ 209 บาท แค่สแกน QR Code ที่เห็นบนหน้าจอ เท่านี้ก็ฟินได้ยาว ไม่มีโฆษณากวนใจ โดยเริ่มจากคอมเมนต์แรก ก่อนจะจากไปก็ทำลายหลักฐานซะงั้น เพราะว่าไม่จำเป็นแล้ว <sighs> คนพวกนี้เป็นคนแบบไหนกัน ถึงได้เอาคนไปเล่นเหมือนของเล่นแบบนั้น สมควรโดนสวรรค์ลงโทษจริงๆ คอมเมนต์ต่อมา จริงๆ เลย ให้รื้อทั้งสถานทูตกัมพูชา ไล่ออกกันให้หมด แล้วจัดตั้งขึ้นมาใหม่เถอะ คอมเมนต์ต่อมา พวกนี้ไม่ไหวแล้ว ต้องส่งทหารเข้าไปเท่านั้นแหละ คอมเมนต์ต่อมา ไม่ว่าจะกัมพูชาหรือที่ไหนก็ตาม การลงโทษเรื่องพวกฉ้อโกง หรือคอหลอกลวง มันเบาเกินไป เลยเกิดเหตุการณ์เลวร้ายแบบนี้ซ้ำๆนี่แหละ คอมเมนต์ต่อมา กัมพูชากลายเป็นประเทศแห่งอาชญากรรมไปแล้ว เป็นประเทศที่น่ากลัวจริงๆ คนที่ทำงานในสถานทูตพวกนั้นที่เอาแต่รับเงินเดือนเฉยๆ ควรถูกตรวจสอบและเปลี่ยนตัวทั้งหมด คอมเมนต์ต่อมา กระทรวงยุติธรรมบันทึกการเข้าออก บอกว่าใน 3 ปีที่ผ่านมา มีคนกลับจากกัมพูชาแล้ว แต่ปีละ 2-3,000 คน หายตัวไม่กลับมา วันนี้ทางสถาบันข่าวกรองแห่งชาติ พูดว่า ณ ตอนนี้มีกลุ่มอาชญากรรมที่กักขังและใช้งานผู้คนในกัมพูชาประมาณ 2,000 คน ถ้าเป็นเช่นนั้นก็แปลว่ารวมๆจะมีคนหายไปประมาณ 4-5,000 คนที่ไม่ทราบชะตากรรม อาจถูกทำร้ายจนเสียชีวิตจากความรุนแรง หรืออาจถูกฆ่าเพื่อเอาอวัยวะก็เป็นได้ ในสถานการณ์แบบนี้ ถ้าเราไม่สามารถตามหาสถานที่และช่วยเหลือเยาวชนชาติเราที่ถูกกักขังและตกอยู่ในอันตราย 2,000 คนได้ ก็เท่ากับสละบทบาทความรับผิดชอบของรัฐไปแล้ว พูดถึงปัญหาจำนวนเด็กเกิดน้อยไปวันๆ แต่ทำไมถึงปกป้องเยาวชนของชาติไม่ได้ ตำรวจฝ่ายต่างประเทศกับหน่วยข่าวกรองที่ดูต่างประเทศทำอะไรกันอยู่ ประเทศอย่างไทย อินเดีย จีน ญี่ปุ่น เมื่อปีที่แล้วกับปีนี้ ส่งตำรวจของตัวเองไปช่วยพลเมืองกลับจากเมียนมาและกัมพูชาได้ประมาณ 800 ถึง 2,000 คนต่อประเทศ แล้วเราจะยังพูดแค่ว่า รัฐบาลคอยดูแลความเป็นอยู่และความปลอดภัยของประชาชนหรือไม่ หยุดพูดแล้วลงมือเถอะ จัดตั้งหน่วยพิเศษตำรวจ กองกำลังช่วยเหลือ เพื่อไปช่วยเยาวชนเกาหลีทันที ประกาศว่ากำลังทุ่มเทกำลังทางทหารเป็นอันดับ 5 ของโลก นี่มันตลกจริงๆ คอมเมนต์ต่อมา ต้องไปเอาเรื่องกับรัฐบาลกัมพูชาที่ปล่อยปละละเลย และให้ความร่วมมือกับอาชญากรรมนั่นแหละ คอมเมนต์ต่อมา ถึงจะยกเลิกคำเตือนห้ามเดินทาง หรือยกเลิกประกาศเตือนภัยแล้ว ก็ไม่มีใครอยากไปกัมพูชาหรอก มันน่ากลัวเกินไป คอมเมนต์ต่อมา ในเมื่อประเทศนั้นปกป้ององค์กรอาชญากรรมที่เห็นกันชัดๆ ต่อหน้า แล้วจะมีเหตุผลอะไรที่ต้องไปที่นั่นด้วยล่ะ คอมเมนต์ต่อมา ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ฝ่ายการเมืองของเกาหลี แต่ปัญหาอยู่ที่ฝ่ายการเมืองของกัมพูชาต่างหาก ในมุมมองของเกาหลี การตัดงบสนับสนุน ODA ถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว คอมเมนต์ต่อมา อย่าไปกัมพูชาเด็ดขาดเลยครับ ผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไมยังมีคนอยากไปที่นั่น บนโลกนี้ไม่มีเงินง่ายๆหรอกครับ ถ้าขยันทำงานในเกาหลี เราก็สามารถกินดีอยู่ดีได้ ขอเป็นกำลังใจให้คนหนุ่มสาวของเกาหลีทุกคน ขอพูดอีกครั้ง คนหนุ่มสาวทั้งหลาย จงทำงานด้วยหยาดเหงื่อของตัวเองเถอะครับ คอมเมนต์ต่อมา ต่อให้สังคมระหว่างประเทศทำลายเศรษฐกิจกัมพูชาจนพังยับ คนในประเทศนั้นก็คงไม่ลุกขึ้นมาประท้วงเลยสักครั้ง คอมเมนต์ต่อมา การตัดงบ ODA นั่นถือว่าเป็นเรื่องสมเหตุสมผลอยู่แล้ว และในสถานการณ์ตอนนี้ การไม่ไปกัมพูชาก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องเหมือนกัน เพราะถ้าไปแล้วเกิดปัญหาหรือได้รับอันตราย คนเกาหลีที่อยู่ที่นั่นเองก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้อยู่ดี ทั้งหมดนี้ค่ะ ไม่ใช่แค่เหตุการณ์อาชญากรรมธรรมดาอีกต่อไป แต่มันคือโศกนาฏกรรมของชาติ ที่สะท้อนให้เห็นถึงความล้มเหลวของระบบ และความเย็นชาของรัฐบาลกัมพูชา ประเทศที่วันหนึ่งเคยถูกมองว่าเป็นดินแดนแห่งโอกาส แต่วันนี้กลับกลายเป็นดินแดนแห่งความตายสำหรับชาวต่างชาติอย่างแท้จริง เสียงของชาวเกาหลีหลายพันคนในโซเชียลกำลังตะโกนออกมาพร้อมกัน พอแล้วกับคำว่าไม่รู้ไม่เห็น พอแล้วกับการปล่อยให้เยาวชนของเราต้องตกอยู่ในนรกที่เรียกว่าอาชญากรรมข้ามชาติ ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะรอ แต่คือเวลาที่ต้องลงมือเพื่อปกป้องชีวิตของคนเกาหลีทุกคนที่ยังถูกกักขังอยู่ในกัมพูชา นี่คือเสียงสะท้อนจากโซเชียลที่ร้อนแรงที่สุดในเกาหลีวันนี้ อย่าไปกัมพูชาเด็ดขาด หยุดสนับสนุนรัฐบาลที่ร่วมมือกับอาชญากรรม และช่วยลูกหลานของเรากลับบ้านสักที